โอ้ มีปัญหาอะไรนัด มีปัญหาอะไร ได้ข่าวว่าของยังไม่มาบ่ อันนี้กี่โมงแล้ว 5 โมงเย็น โอ้ย พี่น้องครับ 5 โมงเย็นของยังไม่เข้า ตายแล้วอย่างนี้ แล้วจัดตอนไหนนี่ ตาย ตายครับพี่น้อง เอา จัดพรุ่งนี้ก็ได้ไม่ใช่บ่
จะได้ค่ะ ก็เลยว่าจะรับวันนี้ แล้วก็ไปจัดพรุ่งนี้
โอ้ นี่ครับพี่น้อง 5 โมงเย็นแล้วของยังไม่มา อันนี้
อันนี้โค้กเพิ่งมาส่ง
โคคาโคล่ามาส่งต่างหากใช่ไหม อันนี้หน่วยรถเขามาส่งเนาะ เป็นของถูกดีครับ แต่ว่ามาส่ง เขามาส่งต่างหากครับเนาะ เป็นหน่วยรถของถูก ไอ้โค้กมาส่งเองครับผม แต่ว่าถูกดีมีมาตรฐานของเรายังไม่เข้าครับผม วันนี้ วันพฤหัสครับ ดีลวันพฤหัสครับ 5 โมงเย็นแล้วของยังไม่เข้าครับ โอ้ ตาย ตาย อย่างนี้ตาย ตาย แย่เลยเนาะ เออ แล้วขายได้ไหมวันนี้ คือไหม ถามก่อน โอ้ วันนี้ยังไม่ถึงหมื่น ยังไม่ถึงหมื่นครับ ยังไม่เป็นไร เพิ่ง 5 โมง เพราะว่าฝนทั้งวันด้วยครับ โอ้ วันนี้ครับพี่น้อง เป็นยังไงครับนี่ น่าจะได้ต้องไว้เช็คของ คือรับของวันนี้ แล้วก็พรุ่งนี้ค่อยเคลียร์ของเข้ากันครับ รับของวันนี้ก่อน พรุ่งนี้ค่อยจัดครับ เพราะว่าเย็นแล้วเนาะ น่าจะทำไม่ได้ครับ เพราะว่านี่ 5 โมงเย็นแล้ว ลูกค้าก็จะเข้าช่วงเย็นกันครับ อ่ะ ออกมาวะ จะกลัวอะไร ออกมาวะ
ไม่ ก็เผื่อเขาถามว่า
อ๋อ <laughs> เผื่อถาม เดี๋ยวถามพนักงานขายก่อน เผื่อรู้ มา ตอบให้หน่อย ว่าด้วยเหตุผลอะไรทำไมถึงไม่มา เอา ตอบหน่อยดิ
อ๋อ ใบสั่งสินค้าเยอะค่ะ แต่ละร้าน แต่ละร้านใบสั่งสินค้าเยอะ เพราะมันมีถูกดีสั่งได้
แล้วทำไมเขาไม่มาปิกอัพเหมือนเดิม
ค่ะ ส่งหลายร้าน คิดดูนะ แล้วไป
ปิกอัพเนี่ยนะ ส่งหลายร้าน
หกล้อ
เอ้า ทำไมไม่เอาปิกอัพมาล่ะ
มันแล้วแต่คิว
อ๋อ แล้วแต่คิว วันนี้เราน่าจะโดนคิวหกล้อใช่ไหม เขาแจ้งมาแล้วใช่ไหมว่าคิวหกล้อ โอ้ ตายครับพี่น้อง วันนี้ 5 โมงเย็นยังไม่เข้านี่ครับ คือปัญหาของถูกดีครับ ในการจัดระบบระเบียบเนาะ จริงๆ แล้วควรจะจัดระบบให้ดีกว่านี้เนาะ ทำระบบให้ดีกว่านี้ จัดระบบให้แน่นอนกว่านี้ฮะ มาช่วงเช้าได้ยิ่งดีครับ เพราะเราไม่ต้องขายด้วยเช็คด้วยครับ มันไม่สนุกครับผมเนาะ เนี่ยฝากถึงผู้บริหารครับ ฝากถึงผู้บริหารครับ แก้ไขความผิดพลาดให้ด้วยครับ เรื่องของการจัดส่งสินค้าให้กับพาร์ทเนอร์ครับ เพราะว่าพาร์ทเนอร์ก็ไม่ได้ว่าต้องมานั่งรออย่างนี้กันเนาะ มันเสียเวลาครับผมเนาะ แล้วก็เราต้องขายของด้วย จัดของด้วย มันจะวุ่นวายครับเนาะ ช่วงเช้าเหมาะสมที่สุดในการมาของสินค้าครับ ถ้ามันผิดพลาดเรื่องของกระบวนการขนส่งก็ต้องจัดคิวให้ถูกครับเนาะ นะ มันต้องมีวิธีจนได้แหละครับพี่น้อง เราก็มาพูดมาจา มาเล่ากันนะครับเนาะ เมื่อกี้ได้ยินพนักงานบอกว่าสินค้ายังไม่มา ก็เลยได้ทำคลิปให้เพื่อนๆ FC ได้ชมกันครับเนาะ เนี่ย ข้อดีก็มี ข้อเสียก็มี ข้อผิดพลาดก็มีครับ ไม่ใช่ว่าเขาไม่ดีครับ แต่อาจจะผิดพลาดเรื่องกระบวนการ กระบวนการเรื่องของการจัดส่งสินค้า กระบวนการของคลังครับผมเนาะ แต่ยังไงสุดท้ายท้ายสุดก็ต้องจัดการบริหารให้ดีครับ เพราะว่าจะได้ไม่เป็นผลเสียกับพาร์ทเนอร์ครับเนาะ มันจะไม่มีปัญหากับพาร์ทเนอร์พวกเรา พวกเราเป็นพาร์ทเนอร์ ก็ต้องการสินค้าเร็วที่สุด เพื่อที่จะได้รีบเคลียร์ตัวเองนะ ก่อนที่จะปิดร้านครับ นี่ฮะ ก็อาจจะมีหลายๆ อย่างครับ ปัญหาด้านในเนาะ เราก็พูดในเบื้องต้นไปก่อนครับ แล้วก็โวยวายไปก่อนเลยครับ อันดับแรกคือต้องโวยวายครับ ค่อยว่าแก้ไขกันใหม่เอาข้างหน้า ที่วันนี้ลุงแปรไม่ได้ไปนะ ของไม่เต็ม เออ ได้ไหม ไม่ได้ไป ไปพรุ่งนี้ ทันไหมล่ะ ฮะ อาหารด่วนไหม แทนเทรลเลอร์ แทนงานวันศุกร์ใช่ไหม
งานของวันที่ 9 เนี่ย
ก็นั่นแหละ แทนงานวันศุกร์แล้วไปได้ไหมล่ะ
ต้องไปถาม
อัตพจน์ล่ะ
อัตพจน์กับแซงก็ไปของเทรลเลอร์ก่อน
อ๋อ วันนี้พี่พจน์ต้องไป
ก็ไปลงอาหารก่อน พรุ่งนี้ค่อยไป
อ๋อ งั้นก็ให้ตะแปรไปกัน บอกไหม บอกไหม นั่นเขาเดินกลับบ้านแล้ว นั่นลงไปมาแล้วนะ บอกลงไปไหม เนี่ยฮะ ขายไข่ได้แล้วครับ
โอ้ ไปเลยเด้อ ไปเลย ไปทำไม  ไปข้างล่างก็ไปเลย
นี่ครับ วันนี้ก็เราขายได้ทั้งไข่ คือพวกเราก็ส่วนมากก็จะขายอย่างนี้ครับ ขายถูกดีมีมาตรฐานได้อีกส่วนหนึ่งครับ เป็นพาร์ทเนอร์ครับเนาะ เป็นพาร์ทเนอร์ให้ถูกดี แล้วก็ร้านสองของเราก็จะขายไข่ ขายเนาะ หลายๆ อย่างครับ ที่ไม่มีในถูกดีมีมาตรฐานครับ สามารถที่จะขายได้ครับ เรื่องของไข่ เรื่องของถ่านนะ ที่ถูกดีไม่มีขาย ไข่ ถ่านครับ ว่ากันไปครับ มีอะไรที่ถูกดีไม่มี เราก็สามารถที่จะนำมาขายได้ครับเนาะ น้ำแข็งที่ถูกดีไม่มี เราก็นำมาขายได้ครับ แล้วก็เรื่องของอาหารสดครับ ประเภทพวกเนื้อหมูแช่แข็ง อาหารแช่แข็ง อาหารทะลงทะเล พวกเราก็นำมาขายได้ครับ เป็นรายได้อีกส่วนหนึ่งของการเปิดร้านครับเนาะ เป็นร้านหนึ่งร้านสองกันเนาะ เนี่ยข้อดีก็มีเยอะครับ ข้อเสียก็มีไม่น้อยเนาะ ข้อดีนี่ก็คือใครๆ ก็อยากมาถูกดีแล้วครับ สินค้าราคาถูก สินค้าราคาโปรโมชั่น สินค้าราคาไม่แพงเนาะ เนี่ยมีสินค้าหลายๆ อย่างนะ ใครๆ ก็อยากมา สินค้าราคาถูก ใครๆ ก็อยากมา แล้วก็มาถึงก็ได้เลือกซื้อสินค้าอย่างอื่นไปด้วยครับ สินค้าประเภทเนื้อมงเนื้อหมูครับเนาะ ก็ได้ตรงนั้นไปด้วยครับผมเนาะ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ครับเนาะ ให้กำลังใจพวกเราครับวันนี้ คลิปนี้ก็น่าจะไม่ยาวครับ น่าก็จะได้ประมาณนี้ครับเนาะ วันนี้ก็มาดูเรื่องของสินค้าครับที่ยังไม่เข้าครับ พอดีเดินผ่านมา พนักงานเราแจ้งว่าสินค้ายังไม่เข้าก็เลยได้มาคุย มาทำคลิปให้เพื่อนๆ FC ได้ชมกันครับเนาะ ว่ามีอย่างนี้ด้วยครับ ประมาณนี้ 5 โมงเช้า ว่า 5 โมงเย็น ขออภัย 5 โมงเย็นกว่า จะ 6 โมงเย็นแล้วสินค้ายังไม่เข้า พวกเราก็ต้องรอครับ รอเนาะ รอรับเข้าให้ได้วันนี้ พรุ่งนี้ค่อยเช็คของเข้าสต็อกกันครับเนาะ ก็ต้องอย่างนั้นครับ เพราะว่ามันเย็นมากแล้วครับผมเนาะ อ่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์อีกรอบนึงครับ ให้กำลังใจพวกเราครับ กับช่อง YouTube ร้านถูกดีมีมาตรฐาน ธีรทรการค้าครับวันนี้เนาะ วันนี้วันพายุเข้าทั้งวันครับเนาะ พายุเข้าทั้งวัน ฝนตกทั้งวันเลยเนาะ ยอดน่าจะไม่ดีเท่าไหร่ครับ เดี๋ยวช่วงเย็นเราจะมาทำคลิปให้เพื่อนๆได้ชมอัปเดตยอดขายของเราอีกรอบหนึ่งครับผมเนาะ ว่าได้ประมาณเท่าไหร่วันนี้ แล้วสินค้ามากี่โมงครับ ถ้าสินค้ามาลง ผมจะถ่ายทำคลิปให้เห็นครับเนาะ ว่าแล้วก็จะถามขนส่งครับว่าเนื่องด้วยเหตุอะไรเนาะ ทำไมถึงสินค้ามาช้านะ มาไม่ถึงครับผมเนาะ สินค้ามาช้าจังเลย ทำไมถึงเราช้าจัง ด้วยเหตุผลอะไรครับเนาะ จะต้องมาเล่า มาทำคลิป มาเล่าสู่กันฟังเนาะ ให้เพื่อนๆได้เห็นบรรยากาศเรื่องจริง คุยกันจริงๆไปเลยครับเนาะ สวัสดีครับ